สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์มาพาพี่น้องเดินเที่ยวพี่น้อง อันรัฐอิหยังก็ทะเลอันบายาเดลิงเองลิชว่าซั่นว่าเดลเองลิชว่าซั่นชื่อ <laughs> เอิ้นยากพี่น้อง <laughs> ก็ว่าเกาะคานาเรียล่ะพี่น้องพาพี่น้องมาชมวิวชมภาพเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดแล้วก็มาย่างเบิ่งเอาภาพเอาวิวมาให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้มาย่างอยู่นี่ทะเลพี่น้องแต่ว่าก็หนาวลมลมมันแรงพี่น้องแดดมีแต่ว่าลมแรงพี่น้องใส่เสื้อ <laughs> ใส่เสื้อกันฝนเลยพี่น้องเทิงกันฝนเทิงกันหนาวรวมไปนำกัน <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะมาเที่ยวทะเลหนีหนาวพี่น้องหนีหิมะมาหาแดดทางพี่ทางเกาะคางคานาเรียพี่น้องทางหลังสาวกาฬสินธุ์นี่ก็เป็นนั่นทะเลอันนั่นพี่น้องเป็นทะเลอันเขาเอิ้นอิหยังล่ะทะเลทรายแหมพี่น้องมันสิมีทรายอยู่ทางหลังเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิจับกล้องไปให้เบิ่งพี่น้องมันสิเป็นอันลมมันเป่ามาซุปีซุปีมันก็สิเป็นกองเป็นเนินเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นทะเลทรายพร้อมพี่น้องและอีกฝั่งอีกฝั่งทางสาวกาฬสินธุ์ผ่านมาว่าหั้นก็เป็นอันทะเลธรรมดาลงเล่นน้ำได้อันนี้ก็ทะเลทรายแต่ว่าย่างขึ้นไปอีกก็เล่นน้ำได้คือกันล่ะพี่น้องแต่ว่ามันหั้นเป็นทะเลทรายมันลมพัดซุปีซุปีมันคล้ายๆว่าลมลมหมุนน่ะพี่น้องหมุนขี้ทรายมากองกันมันก็เป็นคลื่นเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องคือสาวกาฬสินธุ์ถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเป็นทะเลทรายพร้อมคันแม่นทางอันตุรกีคือทางหยังล่ะที่เขาเอิ้นทะเลทรายน่ะเขาก็เอิ้นซาฮาราพี่น้องนั่นล่ะมันก็ไปแบบนั้นล่ะสาวกาฬสินธุ์มาเที่ยวได้เทิงสองหม้องได้เทิงทะเลทรายได้เทิงทะเลเล่นน้ำแต่ว่าลงบ่ได้พี่น้องมันหนาวลมก็เลยได้แต่ถ่ายเอาภาพเอาวิวมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องภาพเอาวิวเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งอากาศก็ดีอยู่พี่น้องสาวกาฬสินธุ์หนีหนาวมาจากทางประเทศ swiss พี่น้องก็เลยข้ามมาเที่ยวเกาะนี่ล่ะพี่น้องก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ